วันนี้หวานจะพามาทำ tiramisu สูตรของทางร้านเรากันค่ะ สูตรนี้จะได้ทั้งหมด 18 แก้วนะคะทุกคน ส่วนผสมทั้งหมดหวานจะเขียนไว้ให้ใต้คอมเมนต์อีกทีหนึ่งนะคะ หลักๆเลยก็จะมีไข่ไก่ 8 ใบค่ะ เราจะมาแยกไข่ขาวกับไข่แดง ไข่แดงเราจะเอาไปตีกับน้ำตาลทราย 200 กรัม ส่วนไข่ขาวก็จะเอาไปตีกับเครื่องให้มันฟูขึ้นค่ะ อันนี้จะเป็นเหล้าอมาริโต้นะคะ ที่เราจะเอาไปผสมกับกาแฟค่ะ วันนี้หวานทำสูตร tiramisu รสชาติกาแฟนะคะ ทุกคน หลังจากคนไข่แดงใส่กับน้ำตาลทราย 200 กรัมให้มันเข้ากันดีแล้ว เราก็จะเอามัสกาโปนค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เราใช้ 1 กิโลค่ะ ก็คือ 2 กระปุกนั่นเอง เราก็จะเอาลงไปคนกับไข่แดงที่ผสมกับน้ำตาลทรายเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะตีให้มันเข้ากัน จะตีให้มันเนียนสวยเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ แต่หวานจะเอาไปตีเครื่องอีกทีนึงค่ะ อันนี้มันจะคนไม่ดียังจะเป็นก้อนอยู่ นี่ค่ะ เราตีไข่ขาวจนฟูฟ่องแข็งตัวอย่างนี้แล้วนะคะ ตอนเราตีไข่ขาวเราจะใช้เกลือหยิบหนึ่งนะคะ ลงไปด้วยค่ะ tiramisu เราจะทำรสชาติสตรอเบอรี่ก็ได้นะคะ ทุกคนหรือว่ารสชาติมะม่วงก็อร่อยเหมือนกันค่ะทำเหมือนกันนี่แหละ แต่เพียงแต่ไม่ใช้กาแฟแต่จะใช้เป็นมะม่วงหรือสตรอเบอรี่แทนค่ะ ตีไข่ขาวเสร็จแล้วหวานก็จะเอาส่วนผสมที่อยู่ในไข่แดงลงไปตีอีกทีนึงเสร็จแล้วเราจะมาเตรียมกาแฟกันค่ะ กาแฟประมาณ 2 แก้วค่ะ กาแฟเข้มๆเลยนะคะ แล้วเราก็จะใส่อมาริโต้ลงไปในนั้น 4 ฝาค่ะ เป็นกาแฟดำนะคะ ทุกคนใส่น้ำตาลลงไปนิดหน่อย เสร็จแล้วเราก็จะมาเอาส่วนผสมที่อยู่ในไข่ขาวไข่แดงทั้งหมดเลยลงมาผสมกันให้มันเป็นเนื้อเดียวกันอย่างนี้ค่ะ วิธีคนก็จะคนจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ จะไม่ใช้ตีเหมือนเราตีไข่นะคะ คนเนื้อครีมเสร็จเรียบร้อยเราจะมาเตรียมกาแฟกันค่ะ เตรียมแก้วนะคะ แล้วก็จะใช้บิสควีขนมปังแบบนี้นะคะ จุ่มลงไปในกาแฟ แล้วก็จะเอาลงไปใส่แก้วค่ะ เราจะทำทั้งหมด 2 ชั้นค่ะทุกคน อย่างที่บอกถ้าใครจะทำรสชาติสตรอเบอรี่หรือว่ามะม่วงก็ใช้น้ำหวานของมะม่วงบดให้ข้นๆเลยนะคะ ใส่น้ำตาลแทนกาแฟค่ะ ก็จะเอาขนมปังมาจุ่ม แล้วก็จะเอาไปรองแก้วเหมือนเมื่อกี้นี้เลยค่ะ นี่ก็คือครีมของเรานะคะ เราจะมาใส่ถุงอย่างนี้เวลาบีบเราจะบีบได้ง่ายค่ะ แก้วมันก็จะได้ไม่เปื้อน นี่ค่ะ เราจะใส่ครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราจะเอาขนมบิสควีนี่ค่ะ จุ่มแล้วมาทำเป็นชั้นที่2แล้วก็จะเอาครีมโปะเป็นรอบที่2ค่ะ ขนมอันนี้เขาจะมีรสชาติหวานๆหน่อยนะคะ ถ้าเวลาเพื่อนๆอยากทำกินจะต้องกะเวลานะคะทำเสร็จแล้วจะต้องใส่ตู้เย็นไว้อย่างต่ำ2 ชั่วโมง เพื่อให้ครีมมันเซ็ตตัวค่ะ มันถึงจะอร่อย เพราะว่าถ้าเราไม่ทิ้งระยะไว้สัก2 ชั่วโมงอย่างต่ำก่อนที่จะเอามากินครีมมันจะเหลวค่ะ หน้าหนาวหวานก็จะทำรสชาติกาแฟ แต่ถ้าเป็นหน้าร้อนหวานก็จะปรับไปเป็นรสชาติมะม่วง แล้วก็รสชาติสตรอเบอรี่ค่ะ แต่หวานจะใส่เนื้อมะม่วงกับเนื้อสตรอเบอรี่ลงไปในแก้วด้วยนะคะ ไม่ผสมกันนะคะ ถ้ามะม่วงก็คือมะม่วงเลย ถ้าสตรอเบอรี่ก็คือสตรอเบอรี่เลยค่ะ วันนี้คุณเชฟของเรากลับมาทำงานแล้วค่ะ ก็ได้มาสอนน้องอายทำ tiramisu พอดี ส่วนหนุ่มแมทธิวลาหยุด 2 อาทิตย์ค่ะ เพราะว่าวันหยุดสะสมของเขาเยอะค่ะ ปีหนึ่งเขาจะได้กันคนละ 5 อาทิตย์ เราก็เลยปรับเปลี่ยนกันหยุดค่ะ ช่วงหน้าหนาวนี่แหละ เสร็จแล้วเราจะมาปิดฟิล์มใสอย่างนี้ทีละอันค่ะ เอาเข้าไปเก็บในตู้เย็นมาดูเราจัดเสิร์ฟกันค่ะ นี่ค่ะ เวลาจัดเสิร์ฟเราก็จะโรยผงช็อกโกแลตอย่างนี้นะคะ หรือว่าผง cacao ค่ะ แล้วก็ตกแต่งข้างหน้านิดหน่อยแล้วแต่ชอบเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะเขียนสูตรไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ